พี่น้องมาเที่ยวงาน มาดูสถานที่จัดงาน SME สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวไปดูนะครับว่างานจะเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไงนะครับ โหลดแอปด้วยนะครับ แอป ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ครับ ขอบคุณมากครับท่าน
ทดสอบนะครับทดสอบใช้จริงนะครับใช้จริงซื้อจริงขายจริง โดยใช้โดยใช้คูปองดิจิตอลนะครับผมคาดการณ์ว่าปีหน้านะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราจะมีการซื้อขายระหว่างและระหว่างจังหวัดนะครับระหว่างประเทศนะครับระหว่างประเทศมันหน่วยกลางที่เรียกว่าเงิน
อีกสักครู่ก็จะถึงเวลาเปิดงานค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพรชนกสามซ้อนค่ะ หรือว่าน้องฝ้ายพรชนกนั่นเองนะคะทำหน้าที่เป็นพิธีกร ความบันเทิงความสนุกเกิดขึ้นบนเวทีของเรานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะ ลูกค้าทั้งหลายนะคะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าคะได้ยินเสียงนี้แล้วนะคะขอต้อนรับเข้าสู่งานของเราค่ะ SME สามร้อยหกสิบองศานะคะกลางค่ะ วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสมุทรสงครามค่ะและบริษัท Smart ไอ โอ ที เทคโนโลยีจำกัดนั่นเองนะคะนี่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะคะ เอส เอ็ม อี ทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่นำบูธหรือว่าสินค้าของท่านมาออกร้านมาออกแสดงนะคะในงานของเรานะคะท่านใดค่ะ วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสมุทรสงครามค่ะและบริษัท Smart ไอ โอ ที เทคโนโลยีจำกัดนั่นเองนะคะนี่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่จัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะคะ เอส เอ็ม อี ทั้งจังหวัดใกล้เคียงนะคะที่นำบูธหรือว่าสินค้าของท่านมาออกร้านมาออกแสดงนะคะในงานของเรานะคะท่านใดเทสโก้โลตัสเองนะคะหรือว่า ประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสงครามนะคะได้ยินเสียงนี้แล้วนะก็มาจับจ่ายไปลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ Code นะคะรับคูปองดิจิทัลกับบริษัท Smart ไอ โอ ที ได้นะคะวันนี้เรา นำคูปองดิจิทัลมาใช้ภายในงานเป็นครั้งแรกบอกได้เลยว่า
ไก่ไก่อารมณ์ดีจากฟาร์มเลยเหรอ
จากฟาร์ม ใช่ค่ะ ที่บ้านสวนห้วยผึ้งป่าละอู
ก่อนอื่นเลยนะคะ
นี่ไก่เลี้ยงเอง
เลี้ยงเองค่ะ ปล่อยธรรมชาติ
เข้ามาในงานของเราแล้วนะ
อืม
ไก่มีความสุข
คะรบกวนทุกท่านนะคะสวม
อืม
กินไข่ก็สุขภาพดีค่ะ
แมสนะคะหรือไม่ก็สวม face shield แบบฝ้ายแบบนี้นะคะ ได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แมสผ้าแมสตัวท่านเองไว้ก่อนจะดีมากๆนะคะนี่เป็นความห่วงใยจากเรานะคะแต่ไกลนะคะ แต่ตอนนี้เอ๊ะเหมือนตัวเองยังไม่ได้ตรวจการเปิดโครงการส่งเสริม SME สามร้อยหกสิบ องศาตรงนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้าบริเวณงานนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านสวมแมสนะคะนะเว้นระยะห่างนะคะ ตามมาตรการนะคะ ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิดงาน สามร้อย
บอกได้เลยว่าร้านนี้อร่อยนะคะ กับอาหารใต้นะคะ มากันนี่นะคะ ที่ศูนย์อาหารใต้ค่ะ ร้านต่อไปค่ะ ร้านอาหารครัวคุณเป๋าดอนหอยหลอดค่ะ ร้านอาหารชื่อดังในย่านดอนหอยหลอดค่ะ